สวัสดีครับอาจารย์วันนี้ผมนายอัครวีร์ ศรีวรสารรหัส 6410500874 ครับ
แล้วก็นายไอศูรย์ รัตนพงศ์รหัส 6410502532 ครับ
วันนี้ผมจะมาส่งการบ้านครั้งที่หนึ่งโดยหัวข้อก็จะเป็นเกี่ยวกับการเปิดปิดหลอดไฟ LED โดยการนับเลขฐาน 16 ครับ โดยที่ สามารถโดยมีการ delay ที่สามารถทำให้มองเลขได้ชัดครับ โดยเริ่มจาก0ครับ โดยทั้งมีทั้งที่ทำจากภาษา C ของ Arduino กับภาษา ASM ของ Microchip Studio ครับ โดยอันแรกนะครับก็จะเป็นของทางด้านของ Arduino นะครับ
อันนี้เป็นภาษา C
เป็นภาษา C นะครับ โดยไอตัวนี้นะครับโดยครับอันนี้จะเป็นส่วนของข้อ1ครับจะเป็นหลักการทำงานโดยการเขียนโปรแกรมภาษา C ครับของ Arduino IDE นะครับ ก็เริ่มมานะครับ เราก็จะกดสร้างไปที่ไฟล์แล้วก็ new file ใหม่เลยครับ นะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้ก็คือช่องหน้าตาอย่างนี้นะครับ แล้วก็มานั่ง เขียนโปรแกรมได้เลยครับ ในส่วนของตัวนี้ก็จะเป็นการรับค่า LED เข้ามาครับ ตัวนี้ โดยการที่ให้มันตรงตรงนี้จะเป็นการกับเลขฐาน 16 ครับ ให้มันหลอดไฟมันตรงกลางส่วนตรงนี้ก็จะเป็นการปล่อย LED ออกไปครับ รับค่าที่แบบประมวลให้เป็นตัวเลขแล้วก็ส่งผ่านเป็น LED ครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นการ setup นะครับ void นะครับตัวนี้ก็จะเป็นการเหมือนดึงทางด้านของข้อมูลของ input LED แล้วก็ output LED มาครับตรงนี้ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็น void loop ครับ ก็จะเป็นส่วนของการทำงานนับเลขนะครับก็คือก็จะเริ่มจาก 0 ไปถึง 255 ครับ ก็จะเพิ่ม ทีละ1ครับ โดยก็จะปล่อยoutput LED ออกไปโดยการติด เปิดปิดไฟครับ โดยทุกๆ1ค่าก็จะเปิดปิดทุกๆ 250 millisec ครับ พอถึงครบ 256 นะครับ มันก็จะเริ่มมาที่0ใหม่ครับ โดยทำงานครับก็จะ เสียบไอ้ทั้งของ Arduino 2560 นะครับ เข้าไปก่อนที่คอมแล้วก็ไปกด verify ครับ แล้วก็พอมันขึ้นว่า done compiling แล้วเรียบร้อยนะครับ ก็ไปที่อัปโหลดเลยครับ มันไฟก็จะติดครับ อันนี้ผมก็จะที่ 250 millisec ครับ ก็จะนับไปเรื่อยๆครับ ประมาณนี้ครับ ในส่วนของข้อ 2 นะครับ ก็คือการใช้งานของ Microchip Studio นะครับ ในการเขียนโปรแกรมภาษา ASM นะครับ โดยการนับเลขฐาน 16 นะครับ นับแบบขึ้นทีละ 1 วนไปเรื่อยๆครับ นะครับ โดยการให้ออก LED 8 ดวง โดยมีรีเลย์ที่มองเห็นเลขได้ครับ โดยเริ่มจาก 0 นะครับ นั่นคือก็เปิดโปรแกรมมาใช่ไหมครับอันดับแรกเลยนะครับ ก็จะเป็นขั้นตอนการไปที่ไฟล์นะครับ แล้วก็ไป New Project นะครับ โดยส่วนตัวนี้ก็จะเลือกที่ Assembler นะครับ แล้วก็ตั้งชื่อไปได้เลยครับ อยากจะตั้งอะไรไงผมตั้งเป็น test แล้วกัน 001 0 0 0 0 0 0 2 3 4 5 6 7 แล้วแต่เลยครับ test เลยแหละดีครับ นะครับแล้วกดไปที่ทางด้านของไฟล์ที่จะเก็บไว้ก็จะเป็นในตัวนี้นะครับ Document Atmel Studio 7.0 นะครับ กดโอเคไป ในส่วนของตัวนี้เราก็ตามบอร์ดเลยครับ เราใช้เป็นทางด้านของ Arduino Mega 256 นะครับ ก็ตั้งไปชื่อมันก็จะเป็น AT Mega นะครับ 2560 นะครับ ก็จะเป็นตัวนี้ กดโอเคไปครับ มันก็จะเริ่มสร้างโปรเจกต์นะครับ ในชื่อของ test นะครับ โดยส่วนของโค้ดนะครับ ผมก็ได้สร้างไปแล้วนะครับ ก็คือจะเป็นทางด้านของ ตัวนี้นะครับ ที่เป็นโค้ดผมได้สร้างไว้แล้วตัวนี้นะครับ โดยขั้นตอนต่อมานะครับ เราก็จะให้ไปที่ Tool ก่อนครับ ไปที่ external tool เพื่อสร้าง ทางด้านของอันนี้ขึ้นมานะครับ โดยส่วนตรงนี้ผมก็จะสร้างไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คืออย่างผมกด add ใหม่ก็ได้ครับ แล้วก็ตั้งชื่อไปก็ได้ครับ test นี้ ปึ๊บ ทางด้านของ command เนี่ยนะครับ เราก็ให้ไปเลือกตรงที่ทางด้านของ ตรงนี้นะครับ ไปเลือกที่ Arduino นะครับ ไปที่ Program Files ไดซีก่อนครับ ไปที่ Program Files x86 ครับ ไปเลือกที่ Arduino นะครับ ทางหน้าต่อมาก็จะเป็นทางด้านของ Hardware ครับ ไปทางหน้าของ Tool ครับ AVR แล้วก็ไปทางหน้าของ Bin นะครับ แล้วเราเลือกไปที่ AVR ตัวนี้นะครับ .exe นะครับ ก็กด Open ไป ส่วนหน้าของ Agreement นะครับ ผมก็จะใช้ตัวนี้ผมก็ได้บันทึกไว้เรียบร้อยแล้ว ก็คือก๊อปทั้งหมดตรงนี้มาเลย นะครับ Copy มาครับ แล้วก็ paste ตรงนี้วางได้เลย นะครับ ประมาณนี้แล้วเราก็กด Apply ไปครับ แต่ผมสร้างไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็จะขอใช้ตัวนี้แล้วกัน นะครับ พอได้ตรงนี้แล้วใช่ไหมครับ เราก็จะทำการเขียนโค้ดนะครับ ในส่วนของโค้ดเนี่ยผมก็ได้เขียนไว้เรียบร้อยแล้ว โดยส่วนตรงนี้ก็จะเหมือนเป็นสร้างไอ้ทางด้านของ วงจรขึ้นมานะครับ เป็นแบบเขียนโค้ดนะครับ ก็จะมี start โดยการที่เรียกจาก loop นะครับ แล้วก็จะมีตัวนี้เป็น start ส่วนของตัว loop เนี่ยครับ ก็จะเป็นเกี่ยวกับการเดินวงจรของไฟนะครับ ที่ 16 บิต เลขา 16 นะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นรีเลย์ที่เกี่ยวกับไฟครับ ที่แบบเปิดปิดนะครับ วิธีการใช้งานนะครับ ก็คือเราก็จะไปเลือกที่ Tool ก่อนครับ ไปที่เลือกที่ 16 บิต LED ครับ มันก็จะเช็คว่า พร้อมไหมนะครับ ประมาณนี้ ต่อมานะครับ เกี่ยวกับการทางด้านของ เรียกเปิดให้มันทำงานนะครับวงจรก็คือไปที่ตรงนี้นะครับ ไปที่ tool ก่อนนะครับ แล้วเราไปเลือกที่ตัวที่เราสร้างไว้นะครับที่ปิด LED ปุ๊บเราก็คลิกไป มันก็จะเช็คว่าพร้อมไหมก็โอเค เรียบร้อยพร้อมใช้งานครับ ต่อมานะครับ เราก็จะเสียบทางด้านของ Arduino ไปนะครับ ผมก็ได้เสียบเรียบร้อยแล้ว นะครับวิธีการเรียกทำงานก็คือไปตรงนี้นะครับ จะไปทางด้านของ build งานนะครับปุ๊บ มันก็จะเริ่มทำงานครับ output success มันก็จะเริ่มไล่ไปครับ ตัวนี้ มันก็จะเริ่มไล่ไปครับ จะเริ่มไล่ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ ตามนี้ครับ นะฮะมันก็จะไล่ไป ประมาณนี้ครับ มันก็จะวนลูปไปเรื่อยๆครับพอหมดตรงนี้ปุ๊บ ตัวนี้มันติดปุ๊บ แล้วก็มันก็จะดับ มันก็จะเริ่มไล่ใหม่ครับ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ